เฮ้ยพิมพ์
ไอ้เต้เยี่ยมไงบ้าง
เพื่อนรักโอ้
โอ้ เป็นยังไงบ้างวะไม่เจอกันนานเลยเนี่ยกู
สวัสดีเพื่อน
ถึงมึง
โอ้
ถึงแล้วยัง
มึงเอาไอ้ดิเหี้ยเอาดิ
เอาดิมาดิมึงมา
มาดิไอ้สัตว์มา
มึงมาดิ มา
เดี๋ยวกูเพื่อนมึง
โอ้ยเฮียตก
กูเพื่อนมึงจำได้เปล่า
ใจหมดเลย มึงเป็นอะไรมึงนั่งทำอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูใจหายนี่เกือบต่อยไปแล้วนะ
กูเครียดไง
เป็นอะไร
เออ
เครียดอะไร มึงเครียดอะไร
มี ชีวิตว่ะเรื่องชีวิต
ถ้ามึงเครียดนะกูเคยมีปัญหาแบบมึง
เฮ้ยถามจริง
กูมีอาจารย์กู ที่กูเคารพเลย
มีอาจารย์เหรอ
เดี๋ยวกูพามึงไปหา เผื่อมึงจะขอคำแนะนำจากเขาได้ ไปกูปะล่ะ
ไปเพื่อน
ไปเดี๋ยวกูพามึงไป
ไปเพื่อนรักกูเป็นไงวะสบายดีนะเพื่อน
ไปเพื่อน สบายดี
ไอเราอะไอ้เหี้ยเอาดิ
ตามกูมาเชื่อกูได้
จริงปะวะ
โอ้ยมึงดูกูมาประจำมึงเชื่อกูมึงดูเนี่ยกูมาจนมึงดูเสื้อเนี่ยอาจารย์เชื่อมันก็เรียกเสื้อปลุกเสกนะทุกวันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะปลุกตลอดเลย
เสื้อลายพิเศษสุดมัน หาซื้อได้แล้วที่เพจแคนอะบิซ มีจำนวนจำกัด อย่าช้านะจ๊ะ inbox ไปได้เลย
ตามกูมามึงเชื่อกูป่ะเนี่ย
เออลองดูจะลองดูสักครั้งหนึ่งเว้ย
ชัวร์กูมาไม่ มึงก็ลองดูมึงเครียดจะได้หายแหม
จะร้องยังไงดี อะไรเนี่ยจะร้องยังไง อ๋อขอโทษทีครับอาจารย์สวัสดีครับ
อะไรอะ
อะไรอ่ะจะร้องยังไงจะร้องยังไงดีร้องยังไงดี
ตามกูมามึงเชื่อกูนี่ว่ากูแบบ พระอาจารย์ของกูนี่กูได้นอนอยู่แล้วนั่งมา ตรงนี้เลยนั่งตรงข้างๆสิตรงข้างๆกูมาตรงนี้นะ กลับไปนั่งข้างๆอาจารย์เนี่ย เชื่อกูตรงนี้ได้ อ่ะกราบนมัสการเฮ้ กราบนมัสการเฮ้ กราบนมัสการเฮ้ มึงมีอะไรอาจารย์เขารู้หมดอยู่แล้ว
รู้หมดทุกอย่างเลยเหรอวะ
เชื่อกูมาแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอมึง
เชื่อกูมึงจะได้ประโยชน์เยอะอาจารย์รู้อยู่แล้ว
ฮะ
ดูจารย์ เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่เลยอะ
นั่นไงดิโอนมาปลุกพี่โอนมาดี
พี่
อ๋อว่าไงหนุ่ม
อาจารย์ไปไหนอะ
อ๋ออาจารย์อยู่ช่วงนี้อาจารย์นอนน้อย
เอาเหรอ
ไปช่วยพี่ยกจานหน่อยมา
อ๋อโอเคได้พี่
ไปลุงมา
ครับโอ้ย
ตรงนี้
ไม่หลับไม่นอนแล้วอาจารย์เออ
ดูบอล
โอ้อาจารย์ โอ้โห
ยูโรเนาะโอลิมปิกเนาะ
ยูโร มาอาจารย์ลูกศิษย์มา
มาเดี๋ยว
นั่ง
โอ้ยตาย
มา
อาจารย์ กราบสวัสดีอีกสักครั้งหนึ่งนะอาจารย์วันนี้ปาพี่เหมือนเดิมเหมือนผมพาเพื่อนผมเครียดแบบเรื่องราวที่ว่า มีอะไรเหมือนก็เหมือนผมแหละคราวที่แล้วมาอาจารย์
เครียดมากๆเลยครับอาจารย์ครับ อยากจะให้อาจารย์ช่วย ผมหน่อยครับเพราะว่าผมไม่โอเคแล้วครับช่วงนี้ครับอาจารย์
ไม่ต้องพูดอะไร อาจารย์รู้เขารู้ทุกอย่างมึงเจออะไรมาเชื่อกูดิ
ทุกอย่างเลยเหรอ
เขารู้มันพูด อาจารย์ พี่แค่นี้เงี้ยรู้เงี้ยแหละ
ของเขา
ได้อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยอาจารย์จัดการได้ทุกอย่าง เขาเจอมาเท่าไหร่แล้วพูดให้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่ให้ลูกศิษย์เขา
ยาวจัง
เท่าไหร่มึงเชื่อกูอาจารย์กู
ได้
มึงเอาของดีไป
ฮะ มึงเอาของดีไป
โอ้อาจารย์ให้ของดีเลยเหรอครับ
ครับอาจารย์
อาจารย์ให้นะครับวันนี้
อะไรวะพี่อาจารย์ว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อ๋ออะไรนะอาจารย์
กระโถน
อ๋อโถน วันไหนเพิ่งตื่นไง
ทำอะไร
ลายอาจารย์
อุ้ย
สีสวยใช่ไหม
อาจารย์เป็นหวัดไหมครับ
อาจารย์ตื่น
อ๋อ เหลืองเลยอ่ะ
อ่ะนุ่ม
โอ้อิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวมึงเตรียมตัวอ่ะ อาจารย์บอกเดี๋ยวมึงเตรียมตัวรับ ของดีเลยมันจะมีบทอะไร
โอ้
รับของอาจารย์ได้เลย
ครับครับ
พนมมือไว้นี่อาจารย์เขากำลังจะ
ครับอาจารย์
เดี๋ยวนี้อาจารย์
โอ้ยของมาก
เอาไปเลย
เย็นไหมรู้สึกเย็น
ยังครับ
ยังอาจารย์ ได้เอาทางแย่แล้ว
หน่อยสักหน่อยนะ
ขอสักหนึ่ง
โอ้ย
เอาแล้ว
เยี่ยม
โอ้ยเหี้ยไอ้
เย็น
หลาน
หลอนเองซะแล้ว
สบายหลับสบาย
โอ้อาจารย์
เป็นไงบ้างเพื่อน
เหมือนหายไป
รู้สึกอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนหายไปเลยอะเพื่อน
มึงอารมณ์ดีขึ้นไหม
เหมือนมันตัวเบาแบบอารมณ์ดีเด้อ
ใช่ไหม อารมณ์ดีขึ้นไหมตอนนี้เนี่ย
สุดยอดเลยเพื่อน
สดชื่นไหมนะ
อาจารย์ทำอะไรเมื่อกี้
มันมีของดี
เฮ้ยจริงเหรอ
ของดีของอาจารย์
อาจารย์ผมขอของดีกลับบ้านได้ไหมครับ
จะเดินหนี
จะดีเหรอ
โอ้ครับผม
อันนี้ผมแปลเดี๋ยวผมแปลถูกใช่ไหมอาจารย์
ดีครับอาจารย์
จะดีเหรอ
มาบ่อย
มาบ่อยนี่ลูกศิษย์จ้า
งั้นผมขอสักขวดครับอาจารย์อะไรก็ได้ครับ
สบายแล้วเพื่อนเอ้ย
โอ้
ดีครับอาจารย์
แค่นี้ได้สลับผ่อนคลายหลับสบายอยากอาหาร
ว้าว แคนนาบิสไซรัป ผ่อนคลายหลับสบายอยากอาหาร
ผ่อนคลายสบายอยากอาหาร
ผ่อนคลายหลับสบายอยากอาหาร
ผ่อนคลายหลับสบายอยากอาหาร
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ไป มาแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับผม
โอ้โหว่ายไกลด้วย
โอ้ยมึงอยู่นี่เลยไหมล่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ผมลานะครับ
ชี้โดชี้โด
โชคดี
แคนนาบิสไซรัป กินดีพรีเพอร์